เมื่อป้าแดงกินแซลมอนกลางไลฟ์
ฉันจะมากินแซ่บอีกแล้ว ลงคลิปกินหมูจุ่มไป กระแสตอบรับดีมาก แสดงว่าทุกคนเนี่ยชอบดูป้าแดงกินแซ่บกลางไลฟ์กันใช่ไหมคะฮะเหมือนเดิมนะคะ ก็เล่นกันไปก่อน เพราะว่าวันนี้ฉันมากินแซ่บอีกแล้วล่ะ
มันอร่อย ลองเดาดู
แซลมอนดองอะจ้ะ
เพื่อนฉันทำ
ว้าวว้าวว้าว แซลมอนดองชิ้นใหญ่ๆ
แต่เรากินบ้านแดง
ดูปลามันแบบว่ายน้ำ แซลมอนสี่ชิ้นโตๆเลยโอ้โห จิ้มจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มอุ้ยซาดาแซลมอนฉ่ำๆน้ำจิ้มซีฟู้ดห่อสาหร่าย
ไม่มีขายกุ้งหรอคะ
โอ้โห ให้ดูอีกทีเนื้อปลาแซลมอนที่อยู่บนสาหร่ายกรอบๆและราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
คนดูเยอะมาก นอ
อร่อยจังหู้ไม่เป็นแล้ว TikToker สายเกม ต่อไปนี้จะเป็น TikToker สายกินแล้วนะคะทุกคน หากใครกำลังมองหาบริการดีๆ รับกด game pass ราคาถูกใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่า อย่าลืมแวะไปที่ดีลิทช็อปนะ